เออยังไม่นานเลยกู
มันไม่โต้มันนะเดี๋ยว
อยู่แต่น้ำอยู่
8 นัด
อยู่แต่น้ำอยู่
ตัวทำหนักค่ะ
น้ำติดปืน
15-0
เออก็ได้มึงเดี๋ยวกูไปเราได้ยัง เดี๋ยวกูไป
7 เป็นเอฟลูกแรกของยูดีนะครับในแมตช์นี้
เออเดี๋ยวตัวกูไป
ก็ได้เป็นเอฟนะครับในเซตแรก
จับเลย
จับได้
ยิงพร้อม
พร้อม
เอาละ2 นัดสี่ต้าจะกระสุน8 นัดระวัง วัดเอา โอ้เก็บน้อง เก็บปืน จะไปสั่งในฝั่งล่างดีไหม
ตรวจเป้าก่อนตรวจเป้าดูไหม นั่งมันดีเอง มันจะดีไปเลย ทางเดี๋ยวเรา
ยังมู่บอล
เรายิงออกจากมันหาย
เรามาจัดระบบเนี่ยนะโทษนะโทษนะไล่
มันไม่หายมันเดี๋ยวไม่แต่เปล่ามันยาก มันยาก มันยิ่งเป็นปันครั้งเลยเป็นรอยครั้งเลยแต่มันยิ่งยุ่งมัน ไม่หายนะ ตรงนี้จะตู้หมากว่าเพื่อน เอานี่จะตู้หมากว่าเพื่อนเพราะมันยิ่งหาย จาก